อย.เตือน สารฟอกขาวในอาหารอันตรายถึงชีวิต การคงสภาพอาหารเพื่อให้มีความขาวสดใส ยับยั้งการเปลี่ยนสีของอาหารเพื่อไม่ให้ดำคล้ำ จึงมีผู้ค้าบางราย แอบนำสารฟอกขาวหรือสารโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์หรือผงซักมุ้งที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมฟอกย้อมเส้นใยไหม มาใช้กับอาหาร ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพและอาจอันตรายถึงชีวิตค่ะ แล้วสารฟอกขาวที่ว่าอยู่ในอาหารอะไรบ้าง อาหารทะเลแช่แข็ง น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เส้นก๋วยเตี๋ยว แป้งสาลี อาหารกระป๋อง ถั่วงอก ขิงฝอย หน่อไม้ ทุเรียนกวน ผ้าคีริ้ววัว อาหารที่กล่าวมาต้องระวังสารฟอกขาวเป็นพิเศษค่ะ ถ้าได้รับในปริมาณไม่มาก ร่างกายจะสามารถขับออกทางปัสสาวะได้ แต่จะเป็นการทำให้ตับและไตค่อยๆเสื่อมลงอย่างไม่รู้ตัว และหากได้รับในปริมาณมาก จะทำให้เกิดอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ความดันโลหิตต่ำ ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียนจนหมดสติได้ สำหรับคนที่เป็นโรคหอบหืด ควรระวังการบริโภคอาหารที่มีการใช้สารฟอกขาวเป็นพิเศษค่ะ วิธีหลีกเลี่ยงอันตรายจากสารฟอกขาว 1. ปรุงอาหารให้สุกก่อนบริโภค เพราะสารฟอกขาวจะถูกทำลายได้ดีในระดับหนึ่งด้วยความร้อน 2. เลือกซื้ออาหารที่มีสีใกล้เคียงกับธรรมชาติ ไม่ขาวจนผิดปกติ 3. ควรแช่ในน้ำและล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุง และ 4. หมั่นใส่ใจดูแลสุขภาพของตับและไตค่ะ นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ติดตามเอินเวย์สุขภาพดีทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399